เอาพี่น้อง ก่อนอื่นขอกล่าวว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อ พี่น้อง บ่าวแนวมื้อนี้ก็ได้มาอยู่ที่แถวอันนี้เด้อพี่น้อง แถวไอ้สถานีไอ้สิทธิภาพหรือหยังนี่แหละพี่น้อง บ่าวแนวก็ลืม อาจจะบ่คล่อง แต่ว่าอยู่แถววัดอรุณพี่น้องเอ้ย แถววัดอรุณนี่แหละ เขตนี่แหละพี่น้อง บ่าวแนวกำลังจะไปเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะไปเบิ่งบรรยากาศว่าสิเป็นจั่งใด บรรยากาศคนหลายบ่ มื้อนี้ก็ได้นัดน้องสาวไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมาเป็นนางเอกให้กับช่องบ่าวแนวเองมื้อนี้พี่น้อง ก็นัดเพิ่นไว้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาทีหลังพี่น้อง แต่ว่าบ่าวแนวท้องบ่ค่อยดี บ่าวแนวจะเข้าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อไปหาอันนี้พี่น้อง พาเข้าห้องน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำบ่ฮู้ว่าอยู่แซงไหนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปบ่าวแนวจะถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกันพี่น้อง ไปกันเลย ตอนนี้บ่าวแนวก็ได้เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง คนกำลังรอเข้าไปข้างในนี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นบ่อนที่ว่าก็เป็นชาวต่างชาติพี่น้อง ก็ได้เสียเงินนะพี่น้อง ค่าเข้าประมาณ 200 บาทเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับชาวต่างชาติเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คนเขาเจ้ากำลังสิเข้ากันพี่น้อง กำลังรุมกันอยู่นี่ เพื่อกำลังสิเข้าไปวัดอรุณเนาะ เป็นทัวร์พี่น้อง เป็นทัวร์ชาวพี่น้องชาวจีนเฮาเนาะพี่น้อง โอ้โห กำลังจะแบบหลั่งไหลกันมาเพื่อจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาจากสถานีประสิทธิภาพ สถานีหยัง มันเอิ้นยากพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็เอิ้นผิดเอิ้นถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้อง เขาเจ้ากำลังจะเข้าไปเนาะพี่น้อง ทางฝั่งจีนเท่านั้นเองพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็สิพากันใส่ชุดไทยพี่น้อง เออว่ะ พี่น้องชาวจีนเนี่ยอาจจะบ่เคยใส่แบบนี้นะพี่น้อง เขาเจ้ามาเห็นมาเจอก็มาใส่ชุดแบบนี้งามๆ แบบนี้พี่น้อง เพื่อเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดอรุณพี่น้อง โอ้โห เป็นสิ่งที่สวยงามอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นร้านแต่งตัวชุดไทยพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็มา เป็นร้านแต่งตัวชุดไทย แล้วก็อันนี้คือทางเข้าพี่น้อง กำลังต่อแถวกันเข้าไปนะ มันเป็นความเป็นระเบียบอีกแบบหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย อันนี้คือความเป็นระเบียบเด้อพี่น้องเด้อ กำลังต่อแถวกันเข้าไปข้างใน คนก็น่าจะหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ โอ้โห บางนั้นเขาเจ้าต่อแถวกันเข้าวัดอรุณเด้อพี่น้องเด้อ หลาย รับรองว่าหลายแน่นอน อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ว่าเขาแต่งตัวกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวแนวนี่ต้องถ่าน้องสาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากนัดน้องสาวไว้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาเทื่อพี่น้อง ก็เลยถ่าเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อนที่เข้า บ่อนที่แต่งตัวพี่น้อง ບ່າວແນວກໍຖ້າເພິ່ນຢູ່ນີ້ ໄປລົງທີ່ສະຖານີອິດສະລະພາບ ອິດສະລະພາບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຖືກແຫຼະ ຕอนนั้นเว้าบ่ถืก เดี๋ยวเขาเจ้ากำลังรออันนี้กันอยู่พี่น้อง รอแบบไปแต่งตัวกันเลือกชุดกันอยู่พี่น้องเอ้ย คนหลายๆ คัก อ๋อ อันนี้สถานีวัดอรุณเนาะพี่น้อง มาลงอยู่สถานีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ หรือหยังสักอย่าง <laughs> บ่าวแนวก็เว้าผิดเว้าถืก ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วกันพี่น้อง กำลังถ้าน้องสาว นัดน้องสาวไว้ ให้เพิ่นมาเป็นนางเอกในช่องเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ แต่ตอนนี้กำลังถ้าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นมา เดี๋ยวบ่าวแนวถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวก็ได้เจอน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แสงมา อ้าว ຊື່ใดไทยนี่ สบายดีปะเนี่ย
สบายดีทุกคน
แนะนำโตแหน่เนาะ แนะนำโตแหน่
อ้ายเพิ่นสิพาไปเลาะเบิดมื้อ
น้องจีนเนาะ เฮากำลังสิไปวังหลังบ่น้อง
วังหลัง เฮาสิเข้าไปทางวัดระฆัง
มื้อนี้นี่ <laughs> สิไปเที่ยวไสแหน่มื้อนี้เฮา
เฮาสิข้ามวังหลังไปวัดระฆัง เลาะทางวัดระฆัง แล้วก็สิมาวัดท่าช้าง เลาะแถวบริเวณนั้น แล้วก็สิมาวัดอรุณ มาชมวิว ใส่ชุดงามๆ
อันนี้ขึ้นรถตุ๊กๆ นี่ ได้ขึ้นหลายรอบยัง ขึ้นหลายรอบแล้วบ่ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะ กำลังขี่รถตุ๊กๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ โอ้ ไปวังหลังพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฮอดพุ้น เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเบิ่งทีหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังนั่งรถตุ๊กๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวแนวก็ได้ลงมาจากที่รถตุ๊กๆ เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กะสิให้น้องมันพาไปเที่ยวเนาะนี่เนาะ <laughs> อยู่ไสน้องนี่ ฮะ
ตลาดวังหลัง
ตลาดวังหลัง ตลาดใหญ่อีหลีว่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวมาครั้งแรกเลย ให้น้องมันพาเที่ยวมื้อนี้ จักน้องเพิ่นสิพาไปไสกะแล้วแต่น้องเพิ่นก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย <laughs> กินน้ำบ่ น้ำกินบ่
เอาน้ำหยัง
เด้นี่ กินบ่ล่ะ กาแฟบ่หรือหยัง กินมา โอเค อ๋อ พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> หลาย ตลาดวังหลังพี่น้อง บ่าวแนวก็เคยมาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกบ่
แม่น ครั้งแรกเลย ครั้งแรกของอ้ายเลย ก็แสดงว่ามื้อนี้ให้เจ้าพาเที่ยวแล้วกัน ของใช้ก็หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ แถวนี้เสื้อผ้าหลายเนาะน้องเนาะ
แม่น
อันนี้คือนางเอกของช่องบ่าวแนวเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไปให้เด็กน้อย
อ๋อ อันนี้
ไอ้ตรงวินน่ะใช่ไหม
เพิ่นสิพาไปเที่ยวมื้อนี้ ก็ได้มาติดตามเพิ่น 1 วันพี่น้อง เป็นแขกรับเชิญของบ่าวแนวเองพี่น้อง เชิญเพิ่นเข้ามาช่องมื้อนี้ ให้เพิ่นพาเที่ยว 1 วัน เปิดคลิปอาจจะบ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่านั่งรถตุกๆ
อาจจะกิน
แม่น ครั้งแรกในการนั่งรถตุกๆ คือกันเลย นั่งรถตุกๆ นี่ โอ้ย ตกใจไปแล้วเร่งไว ขี่ไวเกินเนาะ อ๋อ ตายพี่น้อง คนหลายเลยพี่น้อง แถวๆ นี้ โอ้โห อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ตลาดนี่เป็นตลาดที่ใหญ่หลายพี่น้อง โอ้โห
มีครบทุกอย่าง
เออ มีครบทุกอย่างอะลี เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาย่างตลาดนี่ ตลาดอยู่ในซอยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตลาดวังหลังบ่น้อง
แม่น
ขายทุกอย่างพี่น้องอยู่นี่
ติดกันกับศิริราชเลย
โอ้ ศิริราชเนี่ยคือหยัง โรงพยาบาลบ่หรือหยัง
โรงพยาบาล
โอ้ โรงพยาบาลศิริราชพี่น้อง ติดกับโรงพยาบาลศิริราช น้องเพิ่นบอก อื้อหือ ใช่เนาะ
ขายกระซื้อเยอะไปส่งมาเมื่อกี้นะครับ
โอ้
ใครบ่เคยมาก็มา มาเลาะเบิ่ง
ใครบ่เคยมาก็มาได้เนาะ วังหลัง
เป็นบ่อนท่องเที่ยว
เจ้ามาบ่อยบ่นี่
ประมาณสี่
โอ้ มาสี่รอบเลยพี่น้อง น้องเพิ่นมาสี่รอบเลยได้พี่น้องเอ้ย ฮะ ส่วนบ่าวแนวเองนี่ ครั้งแรกพี่น้องมาอยู่นี่ ตอนแรกว่าจะเข้าวัดอรุณ แต่ว่าแดดมันแฮงเนาะน้องเนาะ
เนาะ แม่น
แดดมันแฮงก็เลยว่า พากันแวะมาแถวนี้สักหน่อยค่ำๆ เดี๋ยวค่อยแวะไปเนาะ
มันจังได้ไปนี่สิชื่นบานเลยแบบ
<laughs> เศร้าๆ เป็นหยังคือสิเศร้าล่ะ ฮะ
หมายความว่า ถ้าคนที่เศร้าๆ หรือว่าอกหัก หรือว่ามีความคิดนี่มาเห็นคนหลายๆ
โอ้โห
นี่ มันความคิดเปลี่ยน
นี่ เคยมีฟีลนั้นอยู่ติ ฮะ โอ้ย ตาย
ก็มีความคิดเปลี่ยน ลองมาเที่ยวเบิ่งทุกคน
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตลาดมีความยิ่งใหญ่หลายพี่น้อง น้องสาวเพิ่นมาเที่ยว 1 วันมื้อนี้
ไป
เพิ่นพาเข้ามาแวะเบิ่งตลาดอยู่นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นหลายเกือบปีแล้วเนาะ เพิ่นเฮาบ่ได้เจอกันเนาะ เจอกันล่าสุดอยู่ตลาดอินดี้เนาะ
อยู่ตลาดอินดี้ แต่ก็บ่ได้คุยหยัง
มื้อนี้ก็เลยนัดน้องเพิ่นให้มาเป็นนางเอกของช่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> น้องเราหัวกัน เนาะ โอ้ ตลาดนี้ใหญ่พอสมควรพี่น้อง คนหลายอย่างนี้ว่า
ใหญ่เป็นตามา
ครั้งแรกเลยที่ได้มานี่ ตลาดนี่
รู้สึกแนวใดจะมา
โอ้ รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการเนาะ เพราะว่าอ้ายบ่ได้เคยเข้ามาแถวนี้จักเทื่อ
เป็นครั้งแรก
แม่น เป็นครั้งแรกของอ้ายเลย แต่มีก็ให้สาวจีนเฮาเนาะ พี่น้อง เพิ่นพาไปหลิ้นไปเที่ยวมื้อนี้นะ อันนี้เป็นชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสาวประเทศจีน <laughs> เป็นชื่อเพิ่นซื่อๆ ได้พี่น้อง แล้วสิบอก โอ้ย สาวประเทศจีน มาเนี่ยเว้าภาษาจีนบ่เป็นเด้อ เดี๋ยวสิเข้าใจผิดกัน
你好
<laughs> ได้คำเดียวว่ะ <laughs> อันนี้คือทางเข้าบ่น้อง
แม่น อันนี้คือทางเข้า
แคบเนาะ แล้วมีจักสอง มีสองทางบ่ หรือว่ามีทางเดียว
อันนี้บ่ฮู้เลย แต่ว่าเคยเข้ามาแต่ทางเดียว
เคยเข้ามาทางนี้เนาะ โอ้โห
บ่อนปล่อยปลาเขาจะ
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าพี่น้อง คนก็หลายๆ เด้ เขาเจ้าก็หลั่งไหลกันมา ถือว่าเป็นวัดดังเลยก็ว่าได้เนาะน้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็พาให้น้องสาวเพิ่นพาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าแนวเขตนี้บ่าวแนวบ่ฮู้เลยพี่น้อง เขตนี้เด้ บ่าวแนวบ่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวแนวพี่น้องเอ้ย ก็ให้น้องสาวเพิ่นพาเที่ยวก็แล้วกันมื้อนี้พี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดวัดระฆังเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งแน่ <laughs> เอาเฮ็ด ถ่ายรูปไป เอาเฮ็ดสิล่ะ อ๋อ นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้คือวัดระฆังบ่น้อง
วัดระฆัง
โอ้ พี่น้อง ตอนนี้ก็ว่าเนี่ยมาฮอดวัดระฆังเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้อง เอาไว้ใกล้น้องมันจะได้ยินชัด อันนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องที่บ่าวแนวได้มาเลยพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ว่า โอ้โห สุดยอดพี่น้อง อันนี้คือองค์พระเนาะ ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะน้อง เบิ่งเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาอยากมาทางเรือก็สามารถมาได้เลยพี่น้อง อยากขี่เรือมาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นห้ามให้อาหารเด้อพี่น้อง ให้อาหารนกพิราบ นกพิราบจะหลาย แต่ว่าเพิ่นห้ามให้นกอาหารนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวก็มาเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้น้องเพิ่นพาไปเที่ยวพี่น้องครับ เพิ่นสิพาไปเที่ยวไสเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ กะเสียอย่างเดียวพี่น้อง แดดมันจะแฮงจักหน่อย แต่ผู้ใดมาก็อย่าลืมเตรียมเสื้อแขนยาวมาเด้อพี่น้องเด้อ พอพี่เราถือขอโทษขออภัย อย่าลืมเตรียมเสื้อแขนยาวมา ทางหลังนี่ก็เป็นท่าเรือพี่น้อง ผู้ใดอยากนั่งเรือไปก็สามารถนั่งไปได้เลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวให้น้องพาเที่ยวแล้วกันไปเนาะ โอเค